พระอรหันต์เถรีชื่ออิสิทธาสี เล่าผลกรรมที่เคยเป็นชู้ไว้ว่า ชาติหนึ่งข้าพเจ้าเกิดเป็นชาย มีทรัพย์มาก ในนครเอรกัชชะ ได้เป็นชู้กับภริยาผู้อื่น จุติจากโลกนั้นแล้วไปไหม้อยู่ในนรกยาวนาน พ้นนรกแล้วเกิดเป็นวานร ถูกจ่าฝูงกัดอวัยวะเพศผู้เสีย เพราะกรรมเป็นชู้ จุติจากกำเนิดวานรแล้วไปเข้าท้องแม่แพะ ตาบอด เป็นง่อย อายุได้ 12 ปี พาเด็กขี่หลัง อวัยวะเพศถูกกระแทก จึงป่วยเป็นโรคหนอนฟอน ก็เพราะกรรมที่เป็นชู้ จุติจากกำเนิดแพะแล้วไปเกิดเป็นโค ถูกตอนต้องลากไถและเกวียน ต่อมาป่วยและตาบอด เพราะกรรมเป็นชู้ จุติจากกำเนิดโคแล้วเกิดเป็นมนุษย์ในเรือนทาสี ไม่ใช่หญิง ไม่ใช่ชาย เพราะกรรมที่เป็นชู้ เมื่ออายุ 30 ปีก็ตายแล้วเกิดเป็นหญิงในตระกูลเข็ญใจ ถูกฉุดออกจากเรือน ต่อมาบุตรนายกองเกวียนเอาข้าพเจ้าไปเป็นภริยารอง ข้าพเจ้าทำให้สามีเกลียดภรรยาหลวงผู้มีศีล ชาติสุดท้ายมาเกิดเป็นหญิงชื่ออิสิทธาสี เมื่อมีสามีแล้วถูกสามีเกลียดและส่งกลับบ้าน จึงมีสามีใหม่อีกสองคน ก็ถูกเกลียดและส่งกลับบ้านเช่นกัน จึงขอบิดาออกบวช แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม 54 หน้า 459 ถึง 465